สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำการทดลองนะคะ บังคับให้ว่านสี่ทิศออกดอกนอกฤดูนะคะ วิธีทำก็ง่ายๆค่ะ ถอนต้นออกมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัดใบตัดรากแต่งรากนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะนำหัวค่ะของแต่ละหัวมาห่อด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์แบบนี้นะคะ ห่อให้เรียบร้อยเลยจ้า นี่ค่ะ ห่อแบบนี้ทุกหัวเลยนะคะ แบบนี้จ้า เห็นไหม ห่อเสร็จแล้วจากนั้นก็ นำมาพันด้วยถุงกันกระแทกอีกทีนึงค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ใส่ถุงหูหิ้วได้เลยนะคะ แต่พอดีพี่จะระมัดระวังนิดนึงกลัวคนมาเปิดตู้เย็นแล้วแบบอาจจะโดน เข้าไปอะไรเงี้ยอาจจะช้ำอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องเอามาใส่ เนี่ยค่ะ จากนั้นเอามาใส่ถุงหูหิ้วแบบนี้นะคะ อย่าลืมเขียนวันที่ด้วยนะ ว่าเราใส่วันไหนนะคะ เพราะอีก1เดือนเราจะมาเปิดจ้า แล้วค่อยไปลงดินกันค่ะ อีก1เดือนเจอกันค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ชมคลิป บ๊ายบาย